ผมอยากเห็นนะผมเห็นน้องเพิ่นลงมาเพิ่นเฮ็ดวิธีการทำงานของเพิ่น ลุยน้ำแบบนี้ว่าซั่นผมก็เลยว่า แต่ว่ากันในเฮานั่นล่ะอันยามหนาวกันในเฮานั่นล่ะผมเห็นอยู่ลุยน้ำเพื่อกัน โอ้นี่เด้หน้างานเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะ
แต่ว่ามันยากเนี่ยอันเพิ่นไปกลางมั้งบัดนี้มันขึ้นมาแล้วบัดนี้มันดึงออกยาก
โอ้ กลางคือการกันนกกันหยังบ่ครับ
กัดนกแล้วก็อ่าอาศัยว่าไอ้ผักนี่มันตั้งตรง
อันนี้มันเกิดที่น้ำโคกน้ำหยัง
วงเล็บเลยเด้อ
ฮะ
รับเฉพาะคนไม่ย่านปิงไว้
โอ้ห่วยปิงก็มี โอ้ย
มาดูกล้อง
<laughs>
รับเฉพาะคนไม่ย่านปิงมั้งเนี่ย
โอ้ย ปิงเขาก็มีกางเกงอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
เออมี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 
แต่ว่ามันกระดึบกระดึบบางทีมันก็เสียวเนาะ
แต่ว่าพวกผู้หญิงเพิ่นลอกนะถึงนอน
<laughs>
ถึงมันตัวมันอยู่มือเนี่ย
โอ้ โอ้ย
ตาคุยเจพิวโก สุบนใจชาวโก
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อนี้สนองวรรณษามีบรรยากาศ การตัดผักมินารีมาให้พี่น้องเบิงนี่คืองานเกาหลีอีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อ อันนี้ก็ เขาทั้งหลังกำลังงามเลยครับพี่น้องเออ ผมมีบรรยากาศการตัดผักมินารีมาให้พี่น้องได้เบิงว่า นี่คืองานงานหนึ่ง ที่พี่น้องคนไทยอาจจะได้มาเจอนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลัง อยากจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ บางคนอาจจะกำลังจะรอสอบ นะอยากจะมางานเกษตรงานปศุสัตว์ บางที่ท่านอาจจะได้มาเจองาน ตัดผักลุยน้ำแบบนี้ก็ได้ นะครับ บ่ว่าท่านจะมาแบบไหน ถ้าท่านได้มาเจองานแบบนี้ นี่คือหนางานจริงเลยที่พี่น้องจะได้เจอ บ่ว่าหนาฮ้อนหนาหนาวท่านก็ต้องได้ตัด แบบนี้ ได้คัดแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ ผมก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวไปชมกันนะครับพี่น้องว่าบรรยากาศ เขาเจ้าตัดเป็นยังไงกันครับไปเบิ่งกันครับผม
เดือนสองล้านห้า สองล้านหา กินอยู่น้ำเพิ่นเบิด
ไผสิมากันมา
ไปสิมากับมา
โอ้นี่ครับ
เราซื้อให้กินยาสูบซื้อสูบเอง
เออ <laughs> แต่ว่าเขาเพิ่นให้
เพิ่นเฮ็ดให้กินเหมือนเอาสามคาบน่ะ
โอ้สามสามคาบนี่คือเพิ่นเฮ็ดสู่กิน
ทุกวันเสาร์
หยุดทุกวันเสาร์
วันเสาร์เฮ็ดกินเอง
โอ้วันเสาร์เขาก็ทำกินเขาเอง
รับข้าวเต็มตู้
นะอันงานอันนี้มันจะถึงเดือนใดก่อนนี่
อ่า พูดแล้วฮอดเดือนสี่เดือนห้าพูดแล้ว
โอ้อันนี้นะ ย่ำหนาวก็ลุยจังซี่แหละ
ลุยแต่ว่าหนาวหนาวไปย้ายไปอยู่ซ้อนนั่น
บ่เป็นน้ำแข็งบ่ โอ้โอ้หนาวนี่ไป
ในเฮาอยู่พุ่นในเฮาในเฮา
โอ้อันนั้นเฮ็ดในเฮาอันนี้คือจบอยู่นี่
กลาง อันนี้จบอยู่นี่เลยจบอยู่นี่เดือนอีกเดือนสองเดือนเนี่ย
โอ
นี่กลางแจ้ง
้
บานี้ปีหน้าก็เริ่มตั้งแต่เดือนสองเดือนสามขึ้นมาเลยปลูก
ปลูกอีก
ปลูกตัดปลูกตัดอยู่นี่แล้ว
คนละสองล้านห้า
เออ
เพิ่นเฮ็ดชูกินสามคาบ
สามคาบครับเข้าสามคาบเราซื้อให้กิน
โอ้
ยาซื้อสูบเอง
โอ้สุดยอดเลย
มามาผู้ใดสนใจ
เห็นอยู่ในห้องหลายๆคนนั่นมีคนไทยอยู่บ่น่ะ ผม
คนไทยผู้หญิงก็หันสองผู้สาวกัมพูชาสามแล้วก็พ้ม่าอีก
โอ โอ้เป็นตามาหาเฮ็ดน้ำเสียเด้อโอ้ยเข้ามารับอะไรไปมาซะบ่เด้อ
มามามา
ผมขี่รถคือ
เบิ้งเสียงคนละห้องนอนติดแอร์ทุกห้อง
เออผมขี่รถลงมาผมเห็นพากันตัดอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ผมว่าโอ้ยผมก็บ่กล้าเข้ามาผมย่านบ่มีคนไทยเนาะ
เออ มีมี
ผมอยากเห็นนะผมเห็นน้องเพิ่นลงมาเพิ่นเฮ็ดวิธีการทำงานของเพิ่น
อืม
ลุยน้ำแบบนี้ว่าซั่นผมก็เลยว่าแต่ว่ากันในเฮานั่นล่ะอันยามหนาวกันในเฮานั่นล่ะผมเห็นอยู่ลุยน้ำเพื่อกัน
เออ
โอ้นี่เลยหน้างานเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะ
แต่ว่ามันยากเนี่ยอันเพิ่นไปกลางมั้งบัดนี้อันมันขึ้นมาแล้วบัดนี้มันดึงออกยาก
โอ้ กลางคือการกันนกกันหยังบ่ครับ
กันนกแล้วก็อ่าอาศัยว่าไอ้ผักนี่มันตั้งตรงน้ำ
โอ
บัดนี้เว้ลาเขามาตัดนี่มันตัดยากมันต้องดึงออก
โอ้ดึงออกมาแล้วค่อยตัดบ่นี่
อันเป็นปกติเขาก็ใช้มีดนี่ก็ตัดแต่บัดนี้มันนั่นของมันค้ามั้ง
มันค่ามังเด้ โอ
ก็เลย้ต้องได้ดึงเอาวันนี้
นี่อู้นี่สภาพงานนะครับ
นี่ละนี่ละนี่ละ
เอาไปเผยแพร่ได้บ่นี่คลิปนี่
ได้ได้ได้ลงไปรถ
ผู้ใดอยากมาก็มาติ
ผู้ใดอยากมาก็มา
สองล้านห้าอู
เออ้
มาเองซะบ่เหรออยู่หัน
ผู้หญิงกะคันลอกผักเก่งมันบ่ลอกผักเก่งมาเก่งกับสองล้าน
คัด ผู้หญิงนี่สองล้านเลยถ้าลอกพักเก่ง
แมน
โอ้ยส่วนใหญ่ตุกมาซะบ่มันเหลียวซะบ่
มามามาเลยมาเลย
<laughs> คู่ละสี่ล้านห้านี่นะ
เออลูกกินน้ำเพิ่นเบิด
โอ้ผมมักผม
ห้องนอนเพิ่นก็ติดแอร์ทุกห้อง
โอ้
แต่ว่าหัวหน้างานนั่นพันจังยิ้มขึ้นได้สองเจ็ดเนี่ยน่ะ
บ่
เออ
หัวหน้าคนไทยนะ
โอ้หัวหน้าเป๊ปซี่ไหม
บ่ โอ้ โอ้นี่คือวิธีตัดตัดจังซี่เลยตัวนี้
จากที่เขาตัดตัดตัดนะปกติมันเพราะอันนี้มันมันติดมั้งเนี่ยมันดึงไม่เกิน
ก็เลยต้องสาวออกมาค่อยๆตัด
ก็เลยต้องสาวเอา
ผมเห็นอยู่
ตัด
โอ้
นี่ตัดเป็นแผงที่ละ
แล้วเพิ่นก็ไปล้างกันอีกที่หนึ่งในห้องใน
อ่าเขามัดเขาลอกลอกเนี่ยลอกลอกเปลือกของหนอนเสียนบ่ล่ะ
เออ
ลอกเสียเป็นขาวๆเลย
ขายเลยป่ะนี่
กำกำประมาณเนี่ย
เออ
แล้วก็มัดมัดแล้วเขาก็นี่พวกนี้ไปล่างไปล่างแล้วก็แพ็ค ส่งลูกค้า
โอ้
แพ็ค
มึงเจ้ากินบางเทียไปนี่เป็นจังไดล่ะนี่
โอ้มันก็กินฉิวๆคือกันกับ
เฮ้ยว่ามันซุ่มคือคือจังซุ่มอยู่ทั้งโคกนั่นบ่เหรอ
บ้านเขาละ นี่กันจากร้องเด็ดดมมั้งเป็นไงนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าผมเห็นน้ำโคกผมเคยเก็บมาอันกินอยู่อันมันเกิดที่น้ำโคกน้ำหยัง
วางวงเล็บเลยเนอะ
ฮะ
รับเฉพาะคนไม่ย่านปิงว่างเถอะ
โอ้ห่วยปิงก็มี โอ้ย
ไม่ป้องเลย
<laughs>
รับเฉพาะคนไม่ย่านปิงว่างเถอะวงเล็บไป
โอ้ย ปิงเขาก็มีกางเกงอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
เออก็มีมีมีนี่
แต่ว่ามันกระดึบกระดึบบางทีมันก็เสียวเนาะ
แต่ว่าพวกผู้หญิงเพิ่นลอกนะถึงนอน ลงบงตัวต้นนิ้วมือเนี่ย
โอ้
นั่นละนั่นละ ลงไปลงไป
โอ้ย พอหาเทียมีคนมาเนาะครับเนาะ
ครับครับลงไปรถ
โอ้เบิ่งเบิ่งวิธีการทำงานจักหน่อยกันโอ้ยนี่ผมก็เห็นน้องเพิ่นลงมาใน YouTube เพิ่นละว่า ผมเห็นเพิ่นตัดในน้ำผมมาสิมาอยู่ผมบ่กล้าว่าผมย่านว่าบ่มีคนไทยผม ตั้งย่านคนเกาหลีเพิ่นว่าให้นะก็เลย ผมอุตส่าห์เลี้ยวรถเข้ามาเลยดินี่ผมก็สิกลับไปเฮ็ดงาน
เจ้าเห็นงานหยัง
เฮ็ดงานโรงงาน
โอ้ผมว่าหนุ่มโรงงานว่าซั่น
โอ้ตัดตัดแบบนี้ได้ตัวนี้ อันนี้คือตัดในน้ำตัดได้อันจังสั้นตัดได้เนาะ
ครับอันเมื่อกี้ตัดไป
ถ้าบ่มีมัง
อันบ่มีมั้ง
ผมบ่มีตะไคร่นี่ตัดแบบนี้ได้
อืมเขาก็สาวสาวสาวตัดเขานี่ เพราะว่าผู้ตัดบ่เป็นกับมุมนี้นี่เด้อ
ชื่อ เออแม่นอยู่ แต่ช่วงหน้าหนาวนี่ย้ายไปซ้อนั้น
อืมเออเบิดเบิดผู้นี้ก็ย้ายไปซ้อนั้นเพราะว่าซ้อนั้นมันเป็นเท่า
เฮ็ดในเฮาติเอาแล้วช่วงนี้เขาเฮ็ดหยังกันอยู่อยู่อยู่ซ้อนั้น
ฮะ
แล้วช่วงนี้เขาเฮ็ดหยังกันอยู่ซ้อนั้นมีหยังเฮ็ดอยู่บ่คั่น
เราไปปลูกไว้แล้วเด้
โอ
พวกไปไปปลูกไว้แล้ว
้โอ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 ้
ก็คือล้อมันไง
โอ้โอ้อันนี้เข้าใจแล้วหลักการนี้เข้าใจแล้วคั่น
ปลูกคือเข้าบ้านเขานี่ละก็ได้เวลาเดือนสองเดือนเขาก็ไปเกี่ยวไปตัด
โอ้อันนี้เข้าใจเลยบาดนี้เข้าใจแล้วหลักการ โอ้ครับผมโอ้มีฮอดแนวฝนมีดพร้อมบัดนี้ อันนี้ต้องต้องต้องในฝนตลอดครับเพราะถ้ามันบ่เข้ากับฝน
เสียงมันตัดได้อะ
โอ้นี่หน้างานแบบนี้
ประมาณนี้
เอาตัดให้เบิ่งดูบัดลักษณะการตัดตัดทางไหนก็ตัดนี่เนี่ยจั่วจั่วจั่วเลยบ่นี่เนี่ยตัดอยู่ทึ่งๆ
นี่แหละ
โอ้อันนี้ตัดแล้วบ่นี่
อันนี้ตัดเขาตัดขึ้นมาแล้ว
เขาก็มา ตัดปลายมันอีกตัด
อันผู้ตัดบ่เปลี่ยนมันบ่สิบ่เสมอกันเด้มุนเอเล่
โอ้ในน้ำเนาะ
เราเขาก็มาตัดหากมันออกอันนี้ผักมันร้อยเนี่ย
นี่ครับ เออ
ผักมันร้อยเขาก็ต้องตัดหากออก
คนตัดแล้วก็เอามาใส่โฟมนะครับนี่
นี่ละเนี่ย
ฮึบโอ้นี่อันนี้
ยกไปกับเพิ่นกับ มัด
นี่ลากโฟมไปป่ะนี่ เนี่ย
เออลากเลี้ยไปกับไปให้พวกผู้หญิงเพิ่นมัด
คนพากันใส่อีกทีนึง
เออลอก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 ออกมัด
โอ้ อืมเอา
แพงไหมนี่
แพงกันป่ะ
โอ้ยเป็นแสนกว่าสิบกรัม
สิบกรัมโอ
ช่วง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 ผัก้แพงไหม
มันก็แพงกับสมควรนี่แหละครับเพราะว่ามันเฮ็ดยากคัก
แมน
โอ้ยอันของบ้านนี่อย่าสุว่าแพงเด้ออันมันเฮ็ดยากกว่าสิได้มาแต่ละอย่างหั่น
แมนแมนอย่าเบิ่งยังเนี่ยติดเนี่ยมันสูง
นั่นแล้ว
เนื้อดึงกันยาก
เออ โอ้ โอ้ยสำหรับผมขอบคุณหลายๆนะพี่เด้อ
ครับผมครับผม
หัวหน้าผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับ
ซื้อหยังซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง
สนองวรรณษา
สนองวรรณษา
ไปเบิ่งได้ใน
ก่อน
ใน YouTube สนองวรรณษาเด้อ
มีมียูทูบอยู่ดิ
YouTube สนองวรรณษา
โอ้เห็นด้านเบ้านิ้วเบ้าอันนั้นไหมเบ้าอย่างว่าอันเบ้าแดดที่สานอย่างไหม
เออเบิ่งเด้อสนองวรรณษา YouTube ผม
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเจ้าผมผมสิลงมือนี่ละ
แต่ ซื้อไทยบ่
สนองวรรณษาซื้อไทย
สอเสือ
ครับ
สนองวรรณษา
ครับผมพิมพ์หาเลย
โอเคโอเคครับผม
เจ้าพิมพ์คำว่าสนองใน YouTube นี่ขึ้นมาโลดดอก
โอเคโอเคเดี๋ยวจีกดไลค์กดติดตาม
ตึมเลย ครับผมขอบคุณครับ
ตามกดกระดิ่งให้
เดี๋ยวสิหาหาเดี๋ยวสิผมคิดว่าอาจจะมีคนมาถ้าเห็นคลิปนี้นะ
เขาไปไทยผู้สาวก็ได้เด้อ
อุ้ยผมบ่กล้าผมจานเพิ่นว่า
โลดเขาเกมมา
แม่นบ่
เขาน้ำกันก้อนจังไป
โอ้ ผมก็สิลงงานครับผมผมก็สิไปเฮ็ดงานผมสิสวย
อยู่หม้องไหน
ฮะ
โรงงานเจ้าอยู่หม้องไหน
พูดนะทั้งช่องน้ำพูดอ่ะ โอ้ยผมบ่กล้าเข้าไปท้ายเพิ่นดอกนะอายเพิ่น
วันเสาร์หยุดวันเสาร์ก็มาเล่นน้ำกันเด้อ
โอ้วันเสาร์ผมเฮ็ดงานทุกมื้อเลยวันเสาร์กะผมก็ไปเฮ็ดงานซอยเมียผมไปรับจ็อบกับเมียผม บ่ได้หยุดเลย ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมนั่นแหละครับพี่น้องหน้างานก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่ก็คือ งานตัดผักมินารี ซึ่ง ผมเคยลงให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ปีกายนี่ที่น้องเกมนะครับเกมช่องเกมสไตล์นะ ส่งคลิปมาให้ผมดู ตัดผักมินารีในเฮาในโรงเรือนกับลุยน้ำคือกัน ถ้าพี่น้องสอบมางานเกษตรถ้าได้มาเจองานตัดผักมินารี ก็ต้องได้ลุยน้ำแบบนี้บ่ว่าสิกลางแจ้งหรือว่าในเฮา นะครับพี่น้องกะแบบเดียวกันนี่เลยนี่คือหน้างานจริง ที่ผมได้ไปถ่ายจริงๆมื้อเช้านี้นะครับพี่น้องแต่เฮาก็บ่รู้แหละว่าเฮามาเฮามาจากบ้านนะเฮาจะได้มาเจองานแบบใดถ้าได้มาเจองานแบบนี้ถ้ามีงานตลอดปีก็ถือว่าดีไปนะครับพี่น้องเด้อ หน้าฮ้อนตัดกลางแจ้งหน้าหนาวเข้าไปในเฮาก็มีงานตลอด แต่ว่าน้องเจมนี่แกก็มาได้ประมาณสองปีสามปีแล้วแกก็มาอยู่แบบนี้แกก็ว่าหน้าร้อนจะอยู่ภาคนี้หน้าหนาวก็จะขึ้นไปอีกภาคก็จะไปอีกภาคหนึ่ง นะครับจะหมุนเวียนกันแบบนี้ นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ ลองศึกษาเบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่างานเกาหลีมันมีหลายอันหลายอย่างงานเกษตรก็มีเป็นร้อยอย่าง ถ้าผมบ่มีโอกาสได้ไปถ่ายมาให้เบิ่งกะบ่รู้ว่าเสี่ยวหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่างานเกษตรของผมกะ ผมก็เที่ยวไปรับจ็อบกับเมียผมนั่นกะมันก็เป็นงานดอกไม้ก็เป็นอีกงานอีกชนิดหนึ่งนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดคิดว่าเอองานแบบนี้ฉันก็มาได้ฉันทำได้ ฉันบ่ย่านดอกเพื่อเพื่อเงินเพราะว่าค่าแรงมันก็แพงนะครับพี่น้องค่าแรงนี่เริ่มต้นที่สี่หมื่นห้าหมื่นกับบ่มันธรรมดาเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ลอง ก็ลองศึกษาลองดูนะครับหรือผู้ใดกำลังจะเล่าจะเรียนนี่สิ ก็ถ้าผู้ใดบ่มีที่เรียนก็ลองทักผมมาได้นะครับผมแอดเฟซสนองวรรณสามาก็ได้นะครับเด้อ สำหรับผู้ใดที่อยากมาทำงานในประเทศเกาหลีใต้เพราะว่าท่านจะมาแบบใดก็แล้วแต่ถ้าท่านมาเจองานแบบนี้ก็จะประมาณนี้เฮ็ดคือกันเบิดเลยนะครับบ่ว่าผู้ใดก็ตามนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเฮ็ดงานเกาหลี อายุสิบแปดถึงสามสิบเก้าปีนี้ นะครับผมอยากมาเฮ็ดงานก่อสร้าง งานอุตสาหกรรมหรือว่างานสวน เกษตรปศุสัตว์ ก็มาได้แต่ว่าผู้หญิงนี่ ผมแนะนำมาเกษตรปศุสัตว์ล่ะมันจะได้มาเร็วเพราะว่างานอุตสาหกรรมนี่เขาบ่ค่อยเลือกผู้หญิงนะแต่ว่างานก่อสร้างนี่เขารับแต่ผู้ชายนะครับเด้อ ก่อสร้างรับแต่ผู้ชายก็บ่รู้ว่าย่ามใดเขาสิเปิดสอบกับบ่ทันรู้คือกันแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากหาที่เล่าที่เรียนก็ ก็ลองติดต่อผมมาก็ได้นะครับผมจะแนะนำให้นะครับเด้อสำหรับผมก็เรียนที่โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดร นะครับผมเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดอยู่อุดรหรือว่าอยู่จังหวัดใดถ้าอยากเรียนก็ ติดต่อได้สอบถามได้นะครับผมโรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรก็ค่าเรียนกับบ่แพงนะครับผม มีที่พัก ที่มีอาหารให้พร้อมนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ลองศึกษาเบิ่งหาข้อมูลลองเบิ่งก็ได้นะครับผมนี่คือบรรยากาศการทำงานของประเทศเกาหลีใต้อีกอย่างหนึ่ง งานสวนนะครับพี่น้องงานสวนเกษตรปศุสัตว์ นะผู้ใดมาเจองานแบบใดกะขอให้ได้มาเถอะเกาหลีนี่ ค่าแรงดีนะครับผม ค่าแรงนี่เริ่มต้นที่สี่หมื่นห้าหมื่นนี่ผมบอกเลยว่าบ่ขี้ไล่นะครับเด้อตั้งแต่ลกกาบ้านเฮานั่น ลกกาจนหลังคดหลังกองกับลุยน้ำคือกันดำหน้ากับดำหน้าลุยน้ำคือกัน นะก็ได้มือละสามร้อยสี่ร้อยอันนี้นี่เดือนหนึงนี่ สี่หมื่นห้าหมื่นบาทต่อเดือน ก็มีวันหยุดก็มีวันหยุดวันสองวันด้วยนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ขี้ไล่นะครับเด้อผู้ใดสนใจก็ลองลองเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน ผู้ใดคิดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สนองวรรณษาได้นะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งปลอดภัยจากโรคโควิด ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปหาเลาะเบิ่งเขากันเด้อ